มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ปู่ จี อี เค นะครับทำขบวน สองห้าเก้า นะครับ เดี๋ยวปู่ จี อี เค นะครับ จะวิ่งทางประธานมานะครับ แล้วก็ เข้าสู่ประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวปู่จะแยกออกจากทางประธานนะครับ เพื่อเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ นี่นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ แยกเข้าประแจหมายเลขสิบแล้วนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางรถไฟสายตะวันตก สำหรับขบวน สองห้าเก้า นะครับ ต้นทางธนบุรีนะครับ ไปทางน้ำตกนะครับ ผ่านบริเวณย่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ